สวัสดีค่ะอุ้ย เดี๋ยวก็หายแล้วลูก เก่งไหนไหนดูปาก
ขนแหลมมาก สู้ๆนะไหนดูหน่อย ยกยกขึ้นยกขึ้น เออไม่แดงเหมือนตอนนั้นแหละอืม
สู้ๆลูกสู้ๆเดี๋ยวก็หายนะลูกนะ ฟ้าใส ไหนลูกไหนเดี๋ยวก็หาย อยู่กับหมอหนึ่งอ่ะไม่ห่วงเลยอยู่กับหมอหนึ่งอ่ะพี่ไม่ห่วงเลย
แล้ว
ไหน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 พี่ดูปากหน่อยเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วโอ้โอ้โอ้ ไหนหายหายโอ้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 
ไหนโชว์โชว์เลย
ให้หมอดูให้หมอดู
ดีขึ้นเยอะมากถ้ามันแดงมันก็จะแบบปวดอะไรเงี้ย
จะกินกูจะกิน
ครับ แล้วก็ทำเหมือนฟ้าแจ่มไอ้ยางพารา
เอาไปถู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  เอาไฟ ใส่แผลที่ขา
ถ้ามันเดินกว้างมันไม่ไหวคน ครับ รองเท้าก็ทำเสร็จแล้วสองคู่แล้ว
ถุงมือคือวันนั้นเอามาให้อย่างละห้ากล่องเองเพราะว่า
รองเท้าผมก็ทำใหม่ละ
รองเท้า
วิทรายใส่ แผล
เพราะว่าทำแบบอีฟ้าแจ่มไงได้ประสบการณ์จากฟ้าแจ่มมา
รองเท้าก็ใช้ ผ้าเหนียวเช็ดสองขัด
เอาทรายเป่าใส่แผลเลยเลย ดึงฟาง ดึงฟางมากิน ติดคอนะลูก หมอที่รูที่โดนยิงอะ น้ำอะไรมันออกมา
น่าจะที่เขายัดยัดผ้าก๊อซไว้แล้วก็พวกยาฆ่าเชื้อค่ะ
อ๋อ ที่ว่าเดี๋ยวค่าไตดีขึ้นจะ หมอจะผ่าหมอหนึ่งจะผ่ากระสุนใช่ไหมคะ ไหน ไหน ลูกตุ้มสีส้มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะภาษาโอ้ยาม่วงด้วย
เออยาม่วงในรถเนาะ
ด้านนี้ห้องนี้
ที่กินน้ำดี วันนี้เจาะเลือดไปแล้วว่า
ดีขึ้นแล้ว
เย็นนี้น่าจะรู้ว่าผลเลือดเป็นยังไง
อ๋อค่ะ
ถ้างั้นก็พี่หนึ่งก็จะเอาไปผ่ามันสูงหน่อย
อ๋อ
ค่าไตมันสูงอยู่
กินน้ำถ่านก่อนคาร์บอนก่อนเลย
ขอให้กินน้ำเยอะให้น้ำเกลือด้วย
ค่ะ ค่ะ
คาร์บอนก่อนเลยเร็วๆลงมา
โอ้นักเลงเลยได้กินน้มแล้ว
โอ
ที่กินนมแล้วนักเลงเลย
เออกินนมแล้วนักเลงเลย
มีนมแม่ถ้ามีนมแม่ก็
ฟ้าใสโอ้กินนมลูก ดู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 
แต่ไม่มี
เกลือน้ำเกลือ
ตอนนี้เราไม่ออกได้แม่ของการแสดงเนี่ยอยู่นี่
แล้ว
โอ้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 
ยากันต้องด้วย
ไป
เบิดแล้ว
ดึงให้
เดี๋ยวชงไหม
พี่จับมันไว้ก่อนดู
ยัง
มันมืดนมมืด
ให้น้ำเกลือ
มดดิ
ครับไม่ที่ไปช่วงนี้มันไหม เอาน้ำผ่านมันกินกัน
ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวชงใหม่ลูกเดี๋ยวชงใหม่
อ้วนไหมอ้วนขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ ใส่หางด้วยนะ ใส่หางด้วยนะ มีความสุขจริงๆกินนมเนี่ย อ่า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 
อย่าล้มอย่าล้มขาตั้งดีๆ อย่าล้ม
น่ารัก
ตัวนี้รองเท้าสีม่วงไอ้สีส้ม หมอ หมอซื้อสีอะไรมารองเท้าไอ้ที่พันรองเท้าอ่ะ
ใช่โฟแมน
เป็นผ้าก๊อซที่หมอเอามา
หลังจากวน ได้หนึ่งรอบสองรอบ นอนแล้วค่ะ
เป็นไปได้ถ้าชุดหลังที่จะเอายามาก็ขอเป็นยาม่วงตัวนี้
น้ำ
แจ้งหมอเออไปได้เลยค่ะถ้าอะไรอ่ะ
บอกเลข
หมอ
เดินวนเป็นเลขอะไรเนี่ย
หมอเออบอกว่าให้ฟ้าใสบอกเลขบ้าง อืม
ดูที่รอยเท้าเดิน